อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มพอดิบพอดีนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็วันนี้วันลอยกระทงใช่ไหมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันลอยกระทงนะครับ จะไปลอยกระทงจะลอยหรือไม่ลอยมันก็ ไม่เป็นไรครับ ก็คือว่า save ตัวเองด้วยนะครับ ไปไปไปที่ชุมชนไปแหล่งชุมชนไปอะไรก็ save ตัวเอง เพราะว่าจะได้ปลอดภัยนะครับ เพราะตอนนี้ไวรัสมันรุนแรงอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่ามันน้อยลงนะครับ มันรุนแรงอยู่นะครับ แต่ว่า เอ่อยอดมันผู้ติดเชื้อมันลดลง แต่ว่ามันก็ยังต้องระวังตัวนะครับ ครับนี่ครับ ก็ติดไฟเพิ่งเอาไฟมาลองติดดูนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะทำด้านหลังนี่ครับ ก็ขายหน้าร้านเนี่ยครับ ขายลายต้นโอ้ย เนี่ยครับลายต้นก็ไม้ไซส์หกนิ้วก็ เอ่อสองต้นร้อยห้าสิบนะครับ ต้นเดียวก็แปดสิบเนี่ยสีม่วงดำสวยๆเลยนะครับนี่นะครับ ส่วนไม้แฟนซี ไม้แฟนซีนี่เสียบสามนะครับนี่ไซส์กระถางแปดนิ้วก็นี่นะครับสองสีอันนี้สามสีอันนี้ยังไม่บานนะเนี่ยสามสีในต้นเดียวแบบนี้ครับเนี่ยนะครับเนี่ยสามสีในต้นเดียวอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับก็ต้นละสองร้อยครับสามต้นห้าร้อยนะครับนี่มาซื้อที่ร้านก็เนี่ยครับสามต้นห้าร้อยนะครับไซส์กระถางแปดนิ้วสวยๆอาราบิคัมก็มีนะครับอาราบิคัมสามต้นอ่าต้นละสามร้อยสองต้นก็ห้าร้อยนะครับนี่ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับสวยๆเลยเพชรหน้าวังสวยๆเลยนะครับ อ่านี่มะพร้าวทะเลทรายก็มีนะครับ อันนี้ตัวใบยาวเนาะนะครับมะพร้าวทะเลทรายก็ต้นละห้าร้อยนะครับต้นละห้าร้อยท่านใดสนใจทักทายมาถ้าใครจะให้ส่งไปรษณีย์ก็มีค่าส่งต่างหากนะครับ จะให้ส่งไปทั้งกระถางอย่างนี้ หรือว่าจะให้ถอดแต่ตุ้มไปก็ได้นี่ไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วสวยๆแฟนซีนะครับ ก็มีนะครับนี่ สีเหลืองมีไฉไลแล้วก็อันนี้สีอะไรนะชมพูแล้วก็ม่วงดำนะครับเนี่ยนะครับสี่สีห้าสีในต้นเดียวเนี่ยก็ ต้นละสามร้อยนะครับ ต้นละสามร้อยนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับนี่ ไซส์กระถางเนี่ยนะครับไซส์กระถางแปดนิ้วเล่าขึ้นสิบเอ็ดนิ้วเลยนะครับเนี่ยสวยๆเลยสวยๆเลยนี่ม่วงดำแล้วก็แดงดำนะครับเนี่ยสองสี อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นระฆังทองกับอะไรอีกสีนึงเนี่ยอันนี้นะครับ อ่าเอาสีเดียวกันนี่หว่าเนี่ยอีกกิ่งยังไม่บานนะครับเนี่ย นะครับ ก็ไม้หลากหลายไม้เยอะแยะนะครับเนี่ยนะครับ ใบด่างก็มีนะครับ ใบด่างก็มีนะครับเนี่ย ครับก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะดูได้ครับนี่เข็มเหลือง สวยๆเลยครับนี่เข็มเหลืองนะครับเนี่ย อ่าเนี่ย อะไรนะจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว ผมเรียกดอกกระดาษอะเนี่ยนะครับ สวยมากเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ แล้วก็ปากกากรองนะครับปากกากรองสวยๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาชบาก็มี ผมขายแต่ไม้แดดนะครับ ไม้แดด นะครับชบาก็มีนะครับนี่ เฟื่องฟ้าอ๋อเฟื่องฟ้าต้นเล็กก็มีนะครับ เฟื่องฟ้าต้นใหญ่ก็มี หัวใจเศรษฐีก็มีนะครับ นี่ท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับนี่ นะครับนี่ใบด่างใบด่างก็ลงจัดชุดไว้นะครับ ดูคลิปเมื่อตอนกลางวันเลยครับใบด่างลงจัดชุดไว้ก็ยัง ยังไม่มีใครสั่งเนื้อในชุดเนื้อมีแต่คนสั่งแบบต่างหากอย่างเงี้ย เอาเจ็ดต้นเอาเจ็ดต้นพันเนี่ยมีแต่คนสั่งแบบเนี้ยนะครับสามต้นห้าร้อยไม่มีใครสั่งเลยสั่งเจ็ดต้นพันครับก็ล่อยหลอลงไปแล้วเดี๋ยวก็น่าจะถอนพรุ่งนี้นะครับชุดใหม่ๆ นะครับเนี่ย นะครับ ก็สวยๆเลยสวยๆเลยนะครับมีไม้เยอะนะครับนี่ครับไม้เสียบเดียวหัวเดียวเนี่ยครับเจ็ดต้นห้าร้อยนะครับไม้หัวเดียวเสียบเดียวเจ็ดต้นห้าร้อยสวยๆเลยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับเจ็ดต้นห้าร้อย นะครับนี่ อ่าไม้อะไรนะไม้ไซส์กระถางแปดนิ้วถ้าติดดอกอย่างนี้แล้วก็สามต้นห้าร้อยเจ็ดต้นพันนะครับติดดอกแบบนี้แล้วนะครับก็ขายสามต้นห้าร้อยเจ็ดต้นพันนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับเนี่ยแต่ถ้าไม่ติดดอกนะครับไปก็อุ้มๆอย่างนี้ก็ขายสิบต้นพันนี่สิบต้นพัน นะครับขายสิบต้นพันนี่ก็จะเป็นไปไปอย่างเงี้ยไปอุ้มๆอย่างเงี้ย เนี่ยครับเนี่ยก็จะมีเนี่ยไปอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนทรงเอวก็ใช้ได้แหละเหมือนกันแต่ว่าอันนู้นติดดอกแล้วแต่อันนี้ยังไม่ติดดอกนะครับเนี่ย ก็ขายสิบต้นพันอ่าขายใช่อ่าขายสิบต้นพันขอค่าส่งแปดสิบถ้าเลือกติดดอกไปแล้วก็ สามต้นห้าร้อยนะครับเจ็ดต้นพันนะครับนี่ ไม้แปดนิ้วหัวเดียวก็มีนะครับหกต้นห้าร้อยนะครับหกต้นห้าร้อย เอ่อสิบสามต้นพันนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับแปดนิ้วหัวเดียวนะครับ อ่า เอ่ออ่านี่ครับนี่ เอ่อเพชรหน้าวังนะครับไซส์สามต้นห้าร้อยก็ ก็ไม่มีใครรับนะผมก็งงว่าทำไมสามต้นห้าร้อยไม่มีใครสั่งเนาะแต่ไปสั่งเจ็ดต้นพันกันหรือว่ามันเจ็ดต้นพันมันคุ้มกว่าหรือเปล่าเนี่ยสามต้นห้าร้อยขอค่าส่งห้าสิบบาทเนี่ยมีห้าชุดนี่ยังไม่มีใครสั่งเลยนะแต่ แต่ไม้ต้นดำก็เหลือต้นที่สี่ต้นเดียวนะครับต้นที่หนึ่งเอ่อลูกค้ามารับที่บ้านไปแล้วนะครับลูกค้ามารับที่ร้านไปแล้วต้นที่สองกับต้นที่สามหลวงพ่อรับไปแล้วนะครับเหลือต้นที่สี่ต้นเดียวนะครับไม้ดำนะครับไปดูตอนกลางวันได้เลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยลูกค้าจะสั่งอย่างนี้ไปเลยนะครับเนี่ยเอ่อหน้าวังที่เป็นสามต้นห้าร้อยนะครับลูกค้าจะสั่งอันนี้ไปเอ้ยเจ็ดต้นอ่าลูกค้าสั่งเจ็ดต้นพันเนี่ยนะครับจะสั่งเจ็ดต้นพันนี้ไป นะครับผมก็เอ๊ะทำไมทำไมไม่มีใครสั่งสามต้นห้าร้อยหรือว่าแบบสั่งเจ็ดต้นพันมันคุ้มกว่าเหรอเออก็ก็ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มีนี่ครับ นี่ไม้เต็มฟอร์มนะครับไม้เต็มฟอร์มนี่เป็นไง สวยมากเลยนะครับตัวนี้ ลูกไม้เป็นตัวลูกไม้นะครับเนี่ยนะครับการนี้ก็จะเก็บไว้เอาไว้ทำต้นแม่นะครับเนี่ยสวยมากเนี่ย นี่ดอกใหญ่ๆใบใหญ่ๆสวยๆนะครับมีดอกแรกนะครับดอกแรกนะครับ ก็ สามต้นสี่ร้อยพร้อมส่งทั้งกระถางนะครับเนี่ยนะครับก็มีอะโลคาเซียเอาอะโลคาเซียมาอยู่นี่แล้วเนี่ย นะครับอะโลคาเซียก็ เท่าไหร่สามต้นห้าร้อยส่งฟรีเจ็ดต้นพันส่งฟรีนะครับนี่แล้วก็มีเนี่ยมะพร้าวทะเลทรายก็ออกมาข้างนอกแล้วครับนี่ต้นใหญ่ๆสวยๆเลยอันนี้ นะครับเนี่ยต้นใหญ่ๆเลยเอาไปโชว์ข้างหน้าร้าน นะครับเนี่ยมีใบตัวตัวใบอย่างนี้ตัวใบยาวนะครับไม่ใช่ใบกลมตัวใบกลมก็มีตัวใบกลมมายังอ๋อตัวใบกลมอยู่ข้างในครับเนี่ย นะครับตัวใบกลมอยู่ข้างใน นะครับเอาแต่ตัวใบยาวออกมานะครับเนี่ย อ่ะเนี่ย เนี่ยปลาหมึกด่างก็สวยนะครับเอาออกมาแล้วเอาออกมาไว้ข้างนอกแล้วนะครับเพราะว่าข้างในมันอึดอัด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าถอนไม้เจ้าไหนมั่งนะครับก็เมื่อวานไม่ได้ไม่ได้ถอนเพราะว่าเมื่อวาน งานเยอะงานหนักแล้วก็ ก็เหนื่อยกันก็เลยแบบอ่าเว้นเว้นถอนไปวันหนึ่งวันนี้ก็ถอนแล้วนะครับ ก็ทยอยถอนนะครับพรุ่งนี้น่าจะส่งได้ ของคุณพี่อะไรเนี่ย เอช เอส หก เค เค เอส นะครับก็ คุณพี่ผมเองผมจำชื่อไม่ได้หรอกน้ำมันเหลือสิบสองขวดพรุ่งนี้ส่งให้นะครับพี่ณรงค์ อ้าวอยู่ตรงนู้นนี่หว่า เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวไล่เลยนี่ครับก็เพิ่งกินข้าวกันนะครับเนี่ยก็เพิ่งจะกินข้าวเย็นกัน นะครับไม่ข้าวไม่ใช่ข้าวเย็นนะข้าวกลางวันบวกข้าวเย็นเนี่ยแหละครับก็จะเวลากินข้าวนี่ครับเริ่มถอนแล้ว เดี๋ยวหาเลยของคุณพี่ณรงค์อยู่ไหน อ่าของคุณพี่ณรงค์นะครับนี่ สิบแปดต้นพันนี่สิบแปดต้นพันของคุณพี่ณรงค์นะครับนี่อ้วนๆเลยไซส์กระถางหกนิ้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ของคุณนองคุณนองสองต้นนี่ไม้เสียบเดียวนะครับของคุณนองนะครับมีเหลืองแสงจันทร์นี่แสงจันทร์เอา เหลืองแสงจันทร์นี่ครับเหลืองแสงจันทร์แล้วก็ชมพูชมพูตัวใหม่นะครับนี่ สวยมากเลยนะครับชมพูชมพูลูกไม้ตัวใหม่นะครับนี่ ครับสองต้นนะครับอ่าแล้วก็ คุณกุ้งนะครับ แฟนซีห้าต้นนะครับคุณกุ้งอยู่นี่นะนี่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้นะครับคุณกุ้ง คุณ คุณอิ๋วนะครับพี่ L A E W เออคุณอิ๋วนะครับสิบแปดต้นพันนะครับเดี๋ยวหาก่อน นะครับอยู่ไหนเอ่ยนะครับนี่ ก็ไล่ทีละต้นแหละนะครับเดี๋ยวมัน หาไม่เจอ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง อันนี้ของครูไม่ใช่อันนี้ของคุณ อ้อนี่ครับคุณอิ๋วอยู่นี่นะครับของคุณอิ๋วนะครับสิบแปดต้นพันนี่สิบแปดต้นพันนะครับนี่ ก็เพิ่งถอนจากกระถางหกนิ้วนะครับนี่สิบแปดต้นพันสวยๆเลยสวยๆเลยคะสีคะลายคะแบบคะดอกไป ของคุณครูแมว คุณครูแมวนะครับนี่ของคุณครูแมว ของคุณครูแมวมีสิบแปดต้นพันนะครับนี่สิบแปดต้นพันนะครับแล้วก็มีของคุณครูแมวก็มีตรงนี้อีกนะครับนี่ ของคุณครูแมวนะครับอันนี้ก็เป็น สิบต้นพันนะครับนี่สิบต้นพันใหญ่ๆเลยนะครับของคุณครูแมวนะครับนี่ นะครับของคุณครูแมวนะครับเป็นไม้แฟนซีนะครับนี่สิบต้นพันนะครับคุณอ้วนเลยบุบบับบุบบับทีเดียวนะครับแล้วก็ ของคุณสุวรรณาเจ็ดต้นหกนิ้วนี่นี่คุณอ่ะสุวรรณานี่สุวรรณานะครับเจ็ดต้นหกนิ้วนะครับนี่สวยๆเลย นะครับแล้วของคุณโซฟียาเจ็ดต้นหกนิ้วแฟนซีหนึ่งต้นนี่อยู่นี่นะครับนี่แฟนซีอยู่ข้างล่างนี่นะครับนี่เขียนว่าแฟนซีนะครับนี่ นี่เจ็ดต้นหกนิ้วแฟนซีหนึ่งต้นนะครับนี่นะครับอืม แล้วก็ คุณณัฐสิทธิ์นะครับแฟนซีสิบต้นอยู่ไหนเอ่ย นี่ อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวผมเดินหาก่อน มันหลายเจ้าจัดงงอ๋อนี่นี่นี่น่าจะใช่อันนี้นะ อ่าคุณณัฐสิทธิ์นะครับนี่ณัฐสิทธิ์นะครับแฟนซีสิบต้นนี่ ครับถอนแล้วนะครับถอนแล้วนะครับนี่ คุณดารุณีเจ็ดต้นนะครับเจ็ดต้นหัวเดียวดารุณี อยู่ไหนเอ่ยอันนี้ใช่ไหม มันนี่ครับคุณดารุณีนี่ครับเจ็ดต้นนะครับเสียบเดียวเจ็ดต้นนะครับคุณดารุณีนะครับ แล้วก็ส่งทั้งกระถางของคุณเคซอนะครับเคซอนี้นี่เคซอนะครับนี่ นะครับส่งทั้งกระถางนะครับก็มีใบด่างสามต้นแล้วก็เอ่อม่วงดำหนึ่งต้นนะครับของนิเคซอนะครับ แล้วของคุณสิทธิชัยนะครับนี่สิทธิชัยหน้าวังไซส์กระถางหกนิ้วนะครับหน้าวังไซส์กระถางหกนิ้ว อ่านี่ของคุณสิทธิชัยนี่ นี่ นะครับนี่นี่ครับชุดสี่ชุดห้าชุดหกนะครับแล้วก็แถมหนึ่งต้นสั่งสามชุดก็แถมหนึ่งต้นเลยนะครับเนี่ยนะครับชุดที่สี่ชุดที่ห้าชุดที่หกนะครับนี่ นี่ โอ้สวยสวยมากสวยมากอันนี้เป็นของเมื่อวานเมื่อวันซืนใช่ไหมเนี่ย นะครับนี่ครับ ทรงนี่ไม่ต้องพูดถึงแจ๋วมากเลยนะครับเนี่ยก็แถมต้นหนึ่งนะครับอ่ะไปจากตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดชอบอะไรแบบไหนสั่งได้เลยจะสั่งหน้าวังหรือจะสั่งใบด่างหรือจะอะไรดูคลิปเมื่อตอนกลางวันแล้วสั่งได้เลยนะครับก็มีมีอยู่ นะครับอ่ะไปต่อปะอันนี้นะครับนี่ไปไปที่บ้านนะครับที่บ้านเดี๋ยวเอาอันนี้วางไว้นี่ก่อน นี่ นะครับบางค้าก็มีนะครับยังบางค้ายังไม่ได้ลงขายเลยนะครับบางค้าก็มีปะเดินไปที่บ้าน โอเคนะครับ วันนี้ก็วันลอยกระทงก็คนก็จะไปลอยกระทงกันเนาะร้านผับร้านอะไรก็จะไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่นะครับก็คนไปลอยกระทงกันใช่ปะนี่ อ่าตามอ่าอะไรนะเนี่ยอ่า ที่เล่นสเก็ตบอร์ดก็วันนี้จะเงียบๆนะครับก็สงสัยไปลอยกระทงกัน นะครับ อ่าเดินมาที่บ้านบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีแวะมาทานอาหารได้ครับนั่งสบายตรงนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับก็เงียบๆอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นบรรยากาศร้านอาหารมีเต็นท์รถมีอะไรก็แวะเวียนเข้ามาได้นะครับ ไม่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 หวือหวาไม่โฉงฉางไม่อะไรเป็นที่เรียบร้อยเรียบร้อยนั่งสบายๆนะครับลมเย็นๆนะครับเป็นร้านอาหารสบายๆนี่ก็มี อ่าเนี่ยครับลานสเก็ตก็สบายๆนะครับนี่นะครับบรรยากาศสบายมากเลยครับอันนี้ที่ร้านนะครับ อ่ามาร้านไหนนี่ ต้นนี้นี่พร้อมแล้วนี่นี่นี่ดอกพร้อมนี่สวยมากนะครับนี่สีชมพูนี้ นะครับ คล้ายๆลัคกี้พิงค์อะครับแต่ ก็เห็นทุกวันก็ต้องโชว์ทุกวันนะมันสวยจริงๆสวยจริงในกระถางสิบปี๊บต้นใหญ่มากนะครับต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่เลยแหละเนี่ยครับใหญ่มากนะครับในกระถางสิบปี๊บนี่สูงใหญ่สวยนะครับอันนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์แล้วอันนี้ก็เป็นสีลูกไม้นี่ นี่สีม่วงออกดำนี้นะครับนี่สีแดงออกดำอย่างนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับสวยมาก นะครับอ่ะมาดูอันนี้อันนี้ อันนี้ของเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง ขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับผมผมไปเอาไปเอาโพยโพยอยู่ที่นี่ อ่ามาแล้วนะครับมาแล้ว มีมาแล้วนี่ครับเนี่ย ของคุณสุนิสาอ่าของคุณสุนิสาก็เป็น แฟนซีห้าสิบห้าต้นนะครับถอนแล้วถอนแล้วนะครับนี่ถอนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทยอยจัดส่งให้พรุ่งนี้แหละคือคงจะส่งได้แหละเพราะว่าวันนี้อันนี้เพิ่งรดน้ำตอนเย็นนะ วันนี้รดน้ำตอนเย็นวันนี้แดดแรงมากต้องรดน้ำสองรอบนะครับ ก็รากยังแฉะๆอยู่เดี๋ยวดูพรุ่งนี้อีกทีนะครับของคุณสุนิสานะครับเนี่ย ห้าสิบห้าต้นแล้วของคุณของคุณนาฏ ของคุณนาฏอันไหนเอ่ย เอาอยู่ข้างนอกเหรออืมของ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าต้นอ๋อของคุณนาฏอยู่ข้างนอกนะครับของคุณนาฏของย่าดวนนะครับของย่าดวนก็ถอนวันนี้แล้วนะครับตะเกียที่เดินไปเดินมานี่ข้ามเพราะว่าโพยมันอยู่ตรงนี้ไงผมก็เลย ไม่ไม่ไม่ได้อ่านชื่อนะครับแล้วของคุณชวีวันแฟนซีสิบต้นก็ อยู่ข้างนอกนะครับเพราะว่าอันนี้มัน อ่า อันนี้ก็ อ๋ออันนี้ ใบมันร่วงนะอันนี้ยังไม่ได้ถูกสั่งถอนนี่จะยังไม่ได้เอาออกไปข้างนอกไง มีเจ้าของคุณเนี่ย คุณอะไรนะ คุณสุนิสาเฉยๆนะครับนี่ของคุณสุนิสานะครับนี่ นะครับอยู่ตรงนี้เจ้าเดียวนะครับของน้องนาฏอยู่ข้างนอกนะครับของย่าดวนอยู่ข้างนอกของคุณชวีวันอยู่ข้างนอกนะครับวันนี้ก็มีมาส่งประมาณเท่านี้นะครับเนี่ย ครับท่านใดสนใจแบบไหนก็ทักทายมาได้นะครับไม้เหมาก็ยังมีนะครับสี่ต้นพันนี่ ใหญ่ๆอ้วนๆสวยๆไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับสี่ต้นพันใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บห้าต้น สองพัน ส่งฟรีก็มีชุดที่สาม ชุดที่สี่ชุดที่ห้านะครับต้นใหญ่ๆเลยต้นใหญ่ๆเลยนี่นี่อันนี้ชุดที่เท่าไหร่นี่ชุดที่ห้านี่ต้นใหญ่ๆขนาดนี้นี่ เนี่ยสามสีสามแบบสามกิ่งสามสไตล์เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับใหญ่ๆในชุดที่ห้าเนี่ย ดูดีใหญ่อย่างเงี้ยนะครับนี่สามสีสามแบบนี่ชุดที่ห้าต้นนี้นะครับนี่นี่ก็ชุดอันนี้ชุดที่สี่นี่ครับชุดที่สี่ก็คืออันนี้นะครับชุดที่สี่ไล่ลงไปเลย นี่ นี่ แล้วก็อันไหนต้นตรงนู้นนะครับเนี่ยชุดที่สี่นะครับนี่ชุดที่ห้าอยู่ตรงนี้นะครับชุดที่สามอยู่ตรงไหน นี่ชุดที่สามอยู่ตรงนี้หนึ่ง สองสามสี่ห้าเออนี่ชุดที่สามอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ใหญ่ๆสวยๆ รับประกันครับใหญ่มากสวยนะครับโขดใหญ่ๆเลยนะครับนี่ แล้วก็ อ่าสองปี๊บก็ต้นต้นที่เท่าไหร่ต้นที่แปดใช่ไหม ต้นที่แปดต้นที่สิบสิบเท่าไหร่เนี่ยต้นนี้นะครับผมจำจำไม่ได้นี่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  เออต้นที่ห้านะครับต้นที่ห้าใช่ไหมแล้วก็ต้นที่แปดอะไรของวันนี้มารับเพิ่งรับไปนะครับ นะครับก็ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับก็ ทยอยทยอยไปแล้วก็ยังมีสามต้นสองพันนี่ไซส์กระถางปี๊บใหญ่ๆเลยอันนี้ใหญ่จริงนะอันนี้ต้องพูดตรงๆเลยใหญ่จริงนี่ดู ใหญ่มากเต็มกระถางหนึ่งปี๊บนะครับอันนี้ห้าสีในต้นเดียวนี่ครับอันนี้ก็เป็นแดงอุดมทรัพย์ใหญ่ๆเลยสามต้นสองพันส่งฟรีนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา สนใจก็ทักทายมานะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้แหละครับเนี่ยครับท่านใดสนใจทักทายมาเลยครับใหญ่ๆอ้วนๆสวยๆนะครับดูดิ เนี่ยขวด ขวดน้ำอัดลมนี่นิดไอ้ขวดน้ำดื่มนี่นิดเดียวเลยนะครับสิบไอ้กระถางแปดปีเป็นใหญ่มากเป็นใหญ่มากนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันสามประการที่ทำให้ชีวิตท่านประสบกับความสำเร็จนะครับประสบกับความเจริญรุ่งเรืองครับก็ ซื่อสัตย์จริงใจกตัญญูนะครับแล้วก็ความกตัญญูรู้คุณคนมันสำคัญมากอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับได้ดีลืมตาอ้าปากได้แล้วก็ตอบแทนคนที่ดีกับเราดีกับคนที่ดีกับเรานะครับแล้วก็จริงใจกับคนที่ดีกับเรานะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ